ก่อนที่จะเข้าเพลงสนุกสนานต่อไปช่อดอกไม้ช่อนี้ครับผมสั่งกับพี่ เอฟ ซี มาก่อนอื่นเลยขอบคุณบ้าน เอส พี มาลัยทุกพวงแล้วก็ทุกๆคนที่อยู่ทางไลฟ์สดด้วยนะครับนี่คือความรักที่เป็นพลังให้กับผู้หญิงที่ผ่านเรื่องราวอะไรมามากมายกับคนนี้นะครับแล้ววันนี้ผมได้มายืนตรงนี้ดอกไม้ให้บ่อยมากแต่ช่อนี้ผมมอบโดยที่ว่าผมเคยมาที่นี่โดยที่ผมได้แค่รู้จักแต่วันนี้ผมได้มารู้ใจขอเป็นกำลังใจอีกรอบครับอยากให้อยากให้ครับผมอยากให้นะครับอ่ะขอถ่ายรูปก่อนนะ
ขอบคุณนะคะ อันนี้เซอร์ไพรส์อีกแล้วเซอร์ไพรส์อีกแล้ว
วันนี้ วันนี้ไม่ขออะไรมากเลยขอพูดความรู้สึกนางเอกที่วันนั้นเราไม่ได้เจอกันแต่เรารู้จักกันแต่วันนี้อยู่ๆมาเป็น เอส พี ได้มาขึ้นเวทีที่เราได้มาสวนกันด้วยนางเอกรู้สึกไงบ้างผมอยากรู้อันนี้
อ๋อพระเอกอยากรู้
ครับ
<laughs> โอ้ยบ่ให้คอยตั้งตัวเลยเนาะ
ผมถามเองเลยดีกว่า
จับจูดอีกแล้ว เอ่อตั้งแต่วันวันวันนั้นที่เรามาแค่รู้จักแต่ไม่ได้ขึ้นเวทีด้วยกัน ก็รู้รู้จักในนามเป็นรุ่นรุ่นน้องในวงในวงการคนหนึ่งที่เป็นนักร้องลูกทุ่งนะคะ แต่วันนี้เราได้มายืนอยู่ตรงนี้รู้สึกดีใจและแพรวรู้สึกว่าตั้งแต่ผู้ชายคนนี้ได้ก้าวเข้ามาในวงจรชีวิต หนูรู้สึกว่าหนูปลอดภัยขึ้น รู้สึกว่า รู้สึกว่าอบอุ่นขึ้น รู้สึกว่ามีกำลังใจมีพลังในการที่จะทำงานในการที่จะก้าวเดินนะคะ อีกหลายๆเรื่องราว ถ้าพูดมันจะยาวนะคะ
ครับผม
ก็อยากบอกว่าดีใจที่ได้รู้จักซันและดีใจที่ได้ซันมายืนอยู่ข้างๆนะตรงนี้ณวันนี้
ยินดีครับโอเคขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับผมว่าแค่นี้ก็สุขใจผมผมมากเลยนะวันนี้
<laughs>
เอาเป็นว่าสนุกกันหน่อยดีกว่า
โอเค
ทุกท่านมาสนุกเสียงเพลงต้องแบบต่อเนื่องครับผม
โอเค จัดผลงานเพลงเพลงนี้ก่อนนะคะ ซึ่งเป็นผลงานเพลงนี้ ถ้าแพรวพราวไม่ร้อง นั่นแสดงว่าเป็นแพรวพราวปลอม มาแหลกคุค่ะ ผลงานเพลงสาสาหนึ่งผลงานเพลงค่ะ